เจี๊ยบค่ะสอทอเจี๊ยบค่ะ มอบรางวัลให้กับนักแสดงนะคะมาได้เรื่อยๆนะคะช่วงนี้ป่าจองด้วยโอ้โหอยากจะไปเป็นแดน
สุดยอดสุดยอด เขาเขาแก่ก็เขาแก่ก็ใจดี
อยากจะไปเป็นแดนเซอร์บ้าง
เออ ฉันถามแกคำเดียวแกได้เขาบ้างยังเนี่ย
นายกคะค่านมลูกยังไม่ได้เลยค่ะวันนี้ลูกนี้หนูไปเต้นกันนี่หนูไม่เป็นพิธีกรแล้วค่ะโอ้โห
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์คะอาจารย์อาจารย์หนูได้ยินเสียงกระซิบมาค่ะบอกว่าไอ้เงินที่ได้เนี่ยค่ะเขาจะไม่เอาไปไหนค่ะคืนนี้ค่ะพี่เต้ยบอกว่าจะไปลงขันเนี่ยใช่ไหมคะ
จ้ะ เออ เหรอ เออ
อ่ามีไหมคะมีไหมคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มีใครจะเกณฑ์คะมีไหมคะเอามาอีกหนึ่งแล้วค่ะโอ้โห
โอ้โห แม่
ต้องบอกว่า
เขาแก่รถแห่มาเองบอย
<laughs> รถแห่รถแห่อะไรคะงานบวชแม่ต้องบอกว่าปีนี้ป๋าจองจัดหนักไม่เพียงแค่นี้นะคะป๋าจองให้รางวัลพิเศษอีกแปดรางวัลค่ะ
สุดยอด โอ้โหสุดยอดขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย
อ้าว ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฝากถึงนักแสดงนะคะถ้าเสร็จการแสดงอยู่นี่เดี๋ยวช่วยกรุณาไปเอากล่องรางวัลให้ด้วยนะคะ
จ้า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก๋
ค่ะ